สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านสถานการณ์วันนี้หลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านรวมถึงเรื่องของโบ้เสกสกลตอนนี้ก็ได้มีปรากฏการณ์เกิดขึ้นครับท่านถามปรากฏการณ์ไหนละจ๊ะปรากฏการณ์ตามหาโบ้อีสานนะครับว่าตอนนี้หายไปไหนนะเนี่ยแล้วก็ตอนนี้นะเนี่ยมีการลือสะพัดไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมว่าหลังจากนี้นี้จะมีการรื้อฟื้นคดีหวยของโบ้อีสานนักสาบานมือวางอันดับหนึ่งหรือไม่นั้นก็น่าจับตามองหลังจากที่ประยุทธ์นะเนี่ยได้ทำการแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษานายกนะครับท่านผู้ชมประชาชนก็เห็นด้วยบ้างก็ไม่เห็นด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่บางส่วนก็บอกว่าเนี่ยบุคลากรคลาสเดียวกันก็จะต้องเอาคลาสเดียวกันถามทำไมจ้ามาเป็นที่ปรึกษานะครับท่านตอนนี้ตามหาโบ้เสกสกลเป็นคนหายกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากไอ้โบ้นั้นเนี่ย comeback นั่งที่ปรึกษาประยุทธ์หลังก่อนหน้านี้เคยลาออกจากผู้ช่วยรัฐมนตรีกรณีคลิปเสียงสิบห้าล้านยืมเพื่อนอะไรประมาณไม่ใช่สิบห้าล้านของคดีหวยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมและหลังจากนี้โบ้อีสานจะเป็นอย่างไรวะเนี่ยแล้วก็ท่ามกลางวันนี้นะเนี่ยบรรยากาศแห่งการจากลาของประยุทธ์มาถึงแล้วครับท่านเก้าปีผ่านไปไวเหมือนโกหกกันเลยทีเดียวแล้วก็ได้มีการถ่ายรูปนะเนี่ยกับคนนั้นได้มีการถ่ายรูปกับแม่บ้านอย่างนี้นักขุงนักข่าวสำหรับใครจ้าสำหรับประยุทธ์แต่ที่สำคัญตอนนี้ไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับท่านอยู่ที่ไหนจ้าอยู่ที่ตอนนี้โบ้เสกสกลเป็นคนหายนะเนี่ยอาจจะมีการติดต่อมาจากโบ้อีสานนะเนี่ยเฮ้ยประยุทธ์เหรอเนี่ยไอ้โบ้นั้นเนี่ยจำได้ไหมเนี่ยที่เคยบอกว่าหมู่บ้านเสื้อแดงไม่มีแล้วเนี่ยคนจะเลือกมึงมากอย่างนั้นอย่างนี้เฮ้ยทำไมโบ้เนี่ยมึงต้มกูมานานแล้วนะไอ้เวรไม่ใช่เป็นอย่างไรจ้าไม่ปรากฏศีรษะโบ้เสกสกลนะครับท่านผู้ชมก็ไปที่น่าจับตามองกันเลยทีเดียวชาวเน็ตแห่ตามหาโบ้เสกสกลหายไปไหนนะเนี่ยหลังจากโว รวมชาติรวมไทยนี้จะได้สสเกินร้อยที่นั่งไปที่ไหนคนก็จะแห่เลือกประยุทธ์นำพามาถึงซึ่งการโอ้อวดนะครับท่านตอนนี้เนี่ยรวมชาติรวมไทยเนี่ยไม่ไหวแล้วถามเป็นอะไรจะไม่ไหวเหรอจ้าโบ้เพราะว่าคนแห่จะลงสมัครนะครับท่านผู้ชมแม้เนี่ยเขตเดียวเนี่ยอุ้ยมีคนจะลงสมัครมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าสอบตกนะครับท่านผู้ชมคาบ้านกันเลยทีเดียวแม้แต่ตัวไอโบเองนั้นก็ไม่มีสิทธิ์หวนคืนเข้ามาในสภานะครับท่านผู้ชมเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านต้องติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวด้านตอนนี้เสรีวงษ์มณฑาครับท่านเครียดจัดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวบ่นไปด่าไปปมประมาณเรื่องของทักษิณชินวัตรนะเนี่ยจะฟังหรือแนะให้ใช้กฎหมายแทนดีกว่ากันอ่าก็ปรากฏการเสรีวงษ์มณฑานะครับท่านผู้ชมบอกตอนนี้เนี่ยบ่นไปอะไรประมาณนี้ก็ไร้ค่าแล้วเนี่ยไม่มีคนฟังบ่นไปจนปากจะฉีกถึงหูแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเครียดนะคะอะไรประมาณนี้ก็แนะนำให้เสรีวงษ์มณฑาไปพบแพทย์ด่วนเลยถามทำไมจ้าเครียดมากไม่ดีนะนะเสรีถามทำไมเฮ้ยเดี๋ยวมันจะอะไรกินกระบาลนะครับท่านผู้ชมมันจะไม่ดีอันนี้ด้วยความเป็นห่วงอย่างมากมายก่ายกองก็เลยทีเดียวแล้วหลังจากนี้เสรีวงษ์มณฑาจะมีที่ยืนอีกหรือไม่เนี่ยหลังจากที่ตอนนี้มีแต่ที่พื้นที่จะยืนได้ตามที่ประชาชนทั้งหลายบอกออกมาหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจ ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมหลังจากก่อนหน้านี้เว้ยเฮ้ยออกมาแถลงนโยบายเอ้ไม่ใช่ออกมาแถลงลั่นนะเนี่ยต้องยอมกลืนเลือดไปก่อนครับท่านเดินหน้าประเทศยาวแต่ใจเหมือนด้อมส้มอะไรประมาณนี้ก็ส่งผลให้พรรคก้าวไกลนั้นทัวร์ลงกระหน่ำลั่นทุ่งไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแล้วก็วันนี้นะครับท่านผู้ชมมาแล้วจ้าประชาธิปัตย์เดือดนะเนี่ยเด็ดอีกครับท่านของขึ้นแฉแหลกนะเนี่ยกาฝากลิ้วล้อย้ำโบสเศรษฐาไร้รอยต่อทอเต็มผืนกันเลยทีเดียวครับท่านของขึ้นด่ากาดซัดผู้ใหญ่ในพรรคเนี่ยยันผู้น้อยยกเหตุปีหกสองประชาธิปัตย์เห็นต่างร่วมรัฐบาลประยุทธ์สุดท้ายก็โผล่ไปนั่งรองประธานเอ้ยไปนั่งเป็นประธานสภารัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขซึ่งน่าจะหมายถึงนายชวนหลีกภัยแล้วก็สาธิตปิตุเตชะครับท่านซัดอย่ามองคนอื่นต่ำมองตัวเองสูงแล้วก็แฉมีกาฝากในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยโผล่เลียแข้งเลียขาผู้ใหญ่ยันโหวตหนุนเศรษฐาเพื่อให้ประเทศเดินหน้าไร้เงื่อนไขต่อรองในการเป็นแล้วก็ยันเป็นฝ่ายค้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลั่นว่าให้โอกาสเพื่อไทยแล้วทำงานไร้ประโยชน์จอเจอและเล่นแรงอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเอาไปที่จับตามองอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยว่าตอนนี้ชวนหลีกภัยจะเป็นอย่างไรต่อไปหลังจากที่เสียงของชวนหลีกภัยนะเนี่ยตอนนี้ได้เป็นแค่ปู่โสมเฝ้าพรรคกันแล้วครับท่านถามทำไมล่ะจ้าโอ้ยสสสายของชวนหลีกภัยนี้มันลงเลือกตั้งมันยังแพ้คาบ้านเลยนะครับท่านยกตัวอย่างถ้าจำไม่ผิดนี่ก็คือนายสาธิตวงศ์หนองเตยนะเนี่ยได้คะแนนไป เจ็ดพัน หรือว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย เองไม่เออไม่ใช่เออ เจ็ดพัน หรือว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เองนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรจ้าคาบ้านครับท่านแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ยในจังหวัดตรังพื้นที่ของชวนหลีกภัยผู้ซึ่งแม่เคยแค่พุงปลาออกมาขายบ่อยๆนั้นเกิดอะไรขึ้นจ้าโอ้ยก็พ่ายแพ้ให้กับพรรคอื่นอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ชวนหลีกภัยก็ก็ส่อเข้าถึงทางตันแล้วครับท่านนำพามาถึงโซเชียลนะครับท่านผู้ชมได้เผยแพร่ภาพเว้ยเฮ้ยชวนอะไรชวนเดียวดายเว้ยเฮ้ยหลังจากที่มีการนั่งของชวนหลีกภัยแบบเนี้ยอืมแล้วก็ในสภาก็อ้างว้างนะครับท่านผู้ชมไว้ตายแล้วตายแล้วจากตำแหน่งประธานสภาตอนนี้ก็มาเป็นแค่สสธรรมดาครับท่านซึ่งไม่รู้ว่าจะโดนไล่ออกจากพรรคหรือว่าจะมีการขับกลุ่มกวนของนายเดชอิศอะไรนี้ออกไปหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจเพราะว่าเสียงของนายชวนนั้นเนี่ยต่ำเตี้ยเลียดินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแห่สอบตกไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็เลดอิทบีช่างกันมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้มาแล้วครับท่านมวยคู่เอกถามใครเหรอจ้าอดิศรเพียงเกตแล้วก็เจี๊ยบอมรัตน์อมรัตน์โชติประมิตรกุลนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เจี๊ยบอมรัตน์นั้นเนี่ยอดีตสสก้าวไกลครับท่านได้บอกว่าเนี่ยโพสต์ครับท่านเห็นรายชื่อคอรมอแล้วขยะแขยงแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้ามาแล้วครับท่านอดิศรเพียงเกตนะเนี่ยออกมาแต่งกรอีกแล้วครับท่านเห็นรายชื่อโผคอรมอแล้วโหยแสงความอิจฉามันทิ่มแทงทนไม่ไหวเอ๊ะทำไมไม่มีชื่อก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านได้ไงใจมันระแวงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีการบอกว่าอิจฉาตาร้อนทำใจไม่ได้อะไรทำนองนี้โอ้อันนี้ก็เดือดนะครับท่านผู้ชม ซัดกันไปซัดกันมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านระหว่างเจี๊ยบอมรัตน์แล้วก็อดิศรเพียงเกตอะไรประมาณนี้ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไป แต่ที่แน่ๆตอนนี้สอเที่ยลื้อคดีหวยของไอ้โบอีสานนักสาบานมือวางอันดับหนึ่งหรือไม่นั้นก็ต้องจับตามองครับท่านหลังจากเคยยิ่งใหญ่นะเนี่ยในยุคประยุทธ์ด่าคนนั้นด่าคนนี้ทักษิณยิ่งลักษณ์โดนมาหมดนะก็เรื่องผู้ชมไม่เว้นวายกันเลยทีเดียวแล้วก็ในที่สุดตอนนี้เป็นอย่างไรจ้าโดนตัดหางหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมเพราะแม้แต่การอำลาประยุทธ์วันสุดท้ายเนี่ยก็ไม่มีเงาหัวไอ้โบ้ปรากฏหัวกระบาลที่ทำเนียบรัฐบาลเพราะอะไรเหรอจ้าเอ้ยถ้าเป็นผมเป็นประยุทธ์เนี่ยผมก็ไม่ให้มันมานะเนี่ยถามทำไมเหรอโอ้โดนมันหลอกไว้เยอะหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยประชาชนชอบพูดแบบนี้ผมก็อยากจะแนะให้สันติไมตรีกันไว้ได้ไหมแล้วก็ป้าผัวลุงวิ่งมาถามไอ้สันติไมตรีเนี่ยอ้างว้างไอ้ไม่ใช่สร้างภาพหรือเปล่าไอ้เราก็บอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองครับท่านวิบากกรรมหลังจากนี้ไอ้โบ้เสกสกลจะเป็นอย่างไรต่อไปเออเมื่อกี้หลุดโบ้อีสานนักสาบานอาชีพนั้นก็ต้องขออภัยชาวอีสานมาด้วยครับท่านมันติดปากไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมอ่าก็เล่นอีกมีช่างกับมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้ชวนหลีกภัยเว้ยเฮ้ยหลังจากแก่แล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรจ้าโอ้ยสสในมือก็น้อยนิดนะเนี่ยโอ้ยส่วนใหญ่ไปอยู่กลุ่มนายเด็ดอิดขาวทองไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโว้จะสอบสิบหกสสเว้ยเฮ้ยชวนหลีกภัยฟังอยู่อย่ายิ้มแล้วเนี่ยหลังจากที่ออกมาบอกว่าเนี่ยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่ให้ไม่ค่อยให้งบทำถนนเลยต้องไปขอขอบคุณประยุทธ์นะเนี่ยถามทำไมประยุทธ์เป็นไอ้นั้นหรือเปล่าบอกไม่ใช่ประยุทธ์ให้งบทำถนนนะครับท่านผู้ชมอ่าแล้วก็คนก็แห่ถามตอนมึงเป็นนายกเนี่ยมีผลงานอะไรบ้างก็ไม่อาจแน่ใจผมยังไม่ได้รับรายงานครับอะไรประมาณนี้ก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านลุยสอบสิบหกสสชวนหลีกภัยครับท่านมึงหลีกไปก่อนได้ไหมไม่ใช่ชวนย้ำชัดเนี่ยต้องสอบสิบหกสสงูเห่าแจงตนเองไม่ได้ฝืนมติชี้ที่ประชุมไม่รับเศรษฐาอะไรประมาณนี้โดยที่ประชุมพรรคประชาธิปัตย์นี้มีมติงดออกเสียงนะครับท่านผู้ชมส่วนชวนหลีกภัยนั้นออกมาแหกมติหรือไม่ไม่อาจแน่ใจควบคู่กับนายบัญญัติบรรทัดฐานปมไหนจ้าเอ่อปมประเด็นที่ว่าเนี่ยเอ่อยกมือแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับท่านผู้ชมไม่เห็นชอบอะไรประมาณนี้กลุ่มนายเดชอิศก็ออกมาอ้างเลยนะเนี่ยเฮ้ยแล้วแบบนี้ชวนหลีกภัยมันก็ไอ้นั้นหรือเปล่าขัดมติพรรคหรือไม่อะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ลุงตุงนางสังขยาไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวสำหรับพรรคประชาธิปัตย์ครับท่านก็ let it be ข้ามผ่านมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะแหลงผือดีแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้ถ้าไม่รู้ว่าจะแหลงอะไรดีนี้ก็ต้องมาซื้อทุเรียนทอดนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้วางมือทุกอย่างครับท่านมุ่งหน้ากินทุเรียนอย่างเดียวโดยทุเรียนทอดเกรดเอครับท่านขนาดบรรจุหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทควบคู่ขนานมากับขนุนทอดสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์นะครับท่านห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีลูกพุนครับท่านห้าร้อยกรัมสองร้อยบาทอินทผลัมห้าร้อยกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทขาดไปไม่ได้วิบวับ Nut View โนสลิมถามคืออะไรคือเสื้อนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่นี้ครับท่านตัดมานะออกไปนะครับ วันนี้ไม่พลาดอีกแล้วกันเลยทีเดียวเออก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีนะเนี่ยติดตามสถานการณ์บ้านเมืองอย่างใกล้ชิดนะครับท่านส่วนตอนนี้สถานการณ์เร่งด่วนมาแล้วเว้ยเฮ้ยหลังจากพี่ดวงบุอะไรวะดวงฤทธิ์บุญนาคนั้นเนี่ยเออคนจริงเว้ยเฮ้ยยอมให้ปลาอะไรสักอย่างหนึ่งใส่นะเนี่ยหลังเพื่อไทยจับมือภูมิใจไทยแล้วก็พรรคตู่ป้อมสองลุงอะไรประมาณนี้โดยมาแล้วเว้ยเฮ้ยดวงฤทธิ์บุญนาคครับท่านโดนชาวเน็ตแหกขุดไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวทวงสัญญาหลังจากยอมให้ปลาจุดๆอะไรสักอย่างหลังพรรคเพื่อไทยเนี่ยจับมือภูมิใจไทยแล้วก็พรรคสองลุงในวันเสาร์ที่สองกันยายนนี้เผยสถานที่ที่มูลนิธิกระจกเงานะครับท่านผู้ชมในการที่จะเอ่อร่วมให้ปลาอะไรสักอย่างหนึ่งที่พอเรากินเสร็จแล้วนั้นก็จะต้องออกมาครับท่านออกมาทางไหนท่านก็น่าจะรู้ดีนะเนี่ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจ้าน้องหนูวันนี้อ่าก็ได้มีการบอกนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวทางทีมงานจะเตรียมไว้นั้นไว้ให้แล้วมีอะไรต่อถ้าใครไม่มั่นใจว่าทีมงานจะเตรียมไว้ให้นี่ก็พกมาจากบ้านได้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วด้านเพนกวินนะเนี่ยพริษฐ์ชีวรัตน์หลังจากที่ได้ไปบวชเป็นพระนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้ออกมาขอบิณฑบาตอะไรประมาณนี้บอกเนี่ยควรปลดปล่อยวางกันบ้างนะเนี่ยเพราะอะไรเหรอจ๊ะอ่าเพราะว่าเดี๋ยวติดเชื้ออะไรมันประมาณนี้มันจะไม่ค่อยดีนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวด้านหนุ่มกรรชัยครับท่านตอนนี้ก็เหวอนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ชาวเน็ตก็แห่กันกินอาหารจุดๆอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวท่านชัยถึงกับเหวอลั่นครับท่านพร้อมใจกันแอกอาหารอะไรสักอย่างหนึ่งของสุนะครับท่านผู้ชมลงท้ายด้วยนักเออผัวล่ำให้เป็นลมเมียดูแลเขาดีกันแล้วหลังจากที่เมื่อวานเมื่อวานซืนนี้นะเนี่ยได้มีผัวเมียคู่หนึ่งไว้ค่อยได้ออกมารายการโหนกระแสนั่นเนี่ยแต่งงาน สามพัน เอ้ไม่ใช่แต่งงานสามวันแล้วยังไงจ๊ะเจ้าสาวหนีอะไรประมาณนี้สุดท้ายเป็นอย่างไรจ๊ะหลังจากจบรายการนั้นเนี่ยผัวมีท่าทีจะเป็นลมไว้เฮ้ยแล้วเป็นอย่างไรต่อไปหนุ่มกรรชัยนะครับท่านผู้ชมแห่งโหนกระแสนั้นก็ได้ออกมาโพสต์เนี่ยตอนนี้อาหารอาขาดตลาดแล้วแล้วก็ตอนนี้เขาคืนดีกันแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้ยก็ตามตามกันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เปิดมาเจอประยุทธ์หรือว่าตู่อันไตที่บอกว่าชาวบ้านมาจากอะไรวะเทือกเขาอันไตนี้เออโดยประยุทธ์โวลั่นไว้เฮ้ยจากนี้ไม่ต้องมาเคารพอะไรผมไม่ต้องมายกย่องผมหรอกโอ้ยเขาทำอยู่แล้วไอ้เวรไอ้ไม่ใช่ตามมันลายตามมันฝาดยังไม่มีบือบือบือไปก่อนประยุทธ์ลั่นลั่นหลังจากนี้ไม่ต้องมาเคารพยกย่องผมหรอกอะไรประมาณนี้โวเป็นคนไทยธรรมดาเหมือนทุกท่านนั่นแหละไม่มียศไม่มีอย่างกลายเป็นคนธรรมดานะครับท่านผู้ชมหลังจากวันนี้ครับท่านเป็นการประชุมครม.ของฮิตเลนะครับท่านผู้ชมนำทีมเป็นวันสุดท้ายกันเลยทีเดียวหลังจากนี้ไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นตำแหน่งอะไรบางอย่างหรือไม่ไม่อาจแน่ใจโดยมันได้ออกมาบอกนะเนี่ยผมก็เป็นพลเมืองประชาชนคนไทยธรรมดาไม่มียศมีอย่างกลายเป็นคนธรรมดาเหมือนท่านนั่นแหละตั้งใจมาตลอดเก้าปีโอ้ยไอเวรมึงยึดอำนาจเขามานะไม่ใช่เออใช่ใช่ใช่แต่ไม่มีในนี้นะเนี่ยตั้งใจมาตลอดเก้าปีก่อนหน้านั้นยึดอำนาจทำไมก็ยังไม่มีอีกว่าตั้งใจมาตลอดเก้าปีที่ผ่านมาเมื่อถึงเวลาที่ต้องตายเอ๊ะไม่ใช่ที่ต้องพักผ่อนหรือหยุดผมก็เป็นคนธรรมดาไม่มีสิทธิพิเศษอะไรเออไม่ต้องมาเคารพผม ไม่ต้องมายกย่องอะไรผมหรอกอะไรประมาณนี้โอ้แน่นอนอยู่แล้วประยุทธ์ถามทำไมล่ะจ้าไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมพร้อมกันนี้มีการตั้งคำถามว่าเฮ้ยถึงว่าที่รัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่นั้นเนี่ยน่าจะเป็นสุทินคลังแสงครับท่านเฮ้ยหลังจากนี้เนี่ยจะมีการตะเพิดไล่ตวนไปออกไปหรือไม่ไปไหนออกจากบ้านหลวงนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแบบนี้ให้ไปอยู่กับโบ้เสกสกลดีไหมวะเนี่ยถามทำไมล่ะจ้าโอ้ยแต่ก่อนรักกันดีนะครับท่านผู้ชมไอ้โบ้ยอมเป็นหัวมหาดีกว่าเป็นหางราชสีอะไรประมาณนี้ไอ้เราก็มานั่งนึกเฮ้ยแบบนี้เป็นหางราชสีเหรอวะเนี่ยโอ้ยเป็นคัดท้ายหางเรือเรือหางยาวนี่ก็บุญแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เนี่ยไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะเนี่ยประชาชนทั้งหลายรวมถึงป้าผัวลุงข้างบ้านวิ่งมาบอกถามป้ามีอะไรอีกแล้ววันนี้ซื้อทุเรียนทอดไปอีกแล้วเหรอครับครับครับไม่ใช่ค่ะค่ะค่ะป้าผัวลุงก็ซื้อทุเรียนทอดไปหลายสิบห่อนะครับท่านผู้ชมเอาไปนั่งดูแล้วมีความสุขเพลิดเพลินมากเนี่ยบอกน้องหนูถามมีอะไรจ้าเนี่ยประยุทธ์เนี่ยมันจะอยู่ในตำแหน่งอีกหรือไม่อะไรประมาณนี้ถามตำแหน่งอะไรยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมทางที่ดีก็แน่ๆให้โลโลไปซะครับท่านถามทำไมล่ะจ๊ะ โอ้ยมันอับปีนะครับท่านผู้ชมไอ้พวกแก่ๆแบบนี้มันเข้ามาคุมนี้ประเทศจะชิบหายกันใหญ่ก็อาจจะเป็นได้ครับท่านเออก็เป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองหรือจะไม่จับตามองแล้วก็เลยอิดบีช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ชื่นมื่นครับท่านส่งส่งอะไรวะส่งท้ายครม.ประยุทธ์ไว้เฮ้ยขอบคุณทุกคนทำงานเพื่อชาติรัฐมนตรีที่ไม่ได้ไปต่อเนี่ยก็ได้ตั้งกลุ่มไลน์อะไรประมาณนี้หรือไม่ไม่อาจแน่ใจตั้งกลุ่มรัฐมนตรีไม่ได้ไปต่อนะครับท่านผู้ชมแล้วมีไอโบเสกสกลมาโผล่หัวกระบาลด้วยหรือไม่หลังจากที่ทั้งกลุ่มนักข่าวได้ออกเซลฟี่กับประยุทธ์นั้นเนี่ยเฮ้ย แม่บุ้งแม่บ้านก็ออกมาเซลฟี่อะไรกับประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมแต่ไร้เงาหัวของโบเสกสกลครับท่านบางคนนี่ก็เหลือเกินนะเนี่ยตอนโบเดินมาแล้วตอกแตกตอกแตกน้องหนูถามมีอะไรอีกแล้วคุณพี่เนี่ยที่โบมันมีอะไรตรงนี้ที่หัวเนี่ยมันคืออะไรมันใช่กากเกลื่อนหรือเปล่าแนะนำนะถามใช้อะไรสีพึ่งเบอร์ยี่สิบแปดนะครับท่านผู้ชมซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่ามีขายอีกหรือไม่หรือจะให้มันไปใช้โทน้ำนั่นก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านก็เป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองอย่างดุเดือดอะไรวะดุเดือดกันเลยทีเดียวอ่าแล้วก็ตอนนี้ครม.เศรษฐาทวีสินนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่ลงตัวน่าจะเกือบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวเหลือแค่คัดกรองอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมคุณสมบัติว่าจะมีการผ่านทั้งหมดหรือไม่และเกิดอะไรขึ้นจ้าอ่าก็ปรากฏชาดาไทยเศรษฐ์นะครับท่านผู้ชมหลังจากเจี๊ยบอมรัตน์ครับท่านได้ออกมาโพสต์นะเนี่ยถามโพสต์ว่าอะไรโพสต์ว่าเนี่ยควรจะตรวจเยี่ยวเยี่ยวรัฐมนตรีก่อนที่จะดำรงตำแหน่งหรือไม่บางก็เห็นด้วยครับท่านบางก็แนะให้ตรวจสสให้หมดเลยนะเนี่ยห้าร้อยคนชาดาไทยเศรษฐ์ก็โผล่มาแล้วครับท่านลั่นพร้อมให้ทั้งตรวจทั้งฉี่ทั้งเลือดไม่ตอบโต้ปมเรื่องไร้สาระเว้ยตายแล้วเนี่ยเนี่ยแบบนี้หาว่าเจี๊ยบอมรัตน์ไร้สาระหรือเปล่านะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจไม่ตอบโต้เรื่องไร้สาระครับท่านไม่ชอบคนชกใต้เข็มขัดอะไรประมาณนี้ชาดาไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานีพรรคภูมิใจดูดพูดแล้วดอย ไม่ใช่ภูมิใจไทยลั่นพร้อมไม่ทั้งตรวจฉี่แล้วก็ตรวจโลหิตอะไรประมาณนี้ไม่ตอบโต้โต้ปมไร้สาระไม่ชอบไอ้พวกชกใต้เข็มขัดนะครับท่านไม่อยากตอบโต้ถามทำไมเหรอจ๊ะไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเพราะเขามองว่าเป็นพวกไร้สาระอะไรประมาณนี้เออแต่ตนเองพร้อมตรวจมาตรวจกับตนสองคนเลยก็ได้ไม่ต้องตรวจแต่ปัสสาวะตรวจโลหิตด้วยก็ได้ทั้งนี้ตนไม่สนใจเรื่องเหล่านี้และไม่อยากตอบโต้ผมไม่ชอบคนชกใต้เข็มขัดนายชาดาไทยเศรษฐ์กล่าวนะครับท่านผู้ชม แล้วกล่าวแล้วมีอะไรอีกไหมจ๊ะไม่มีนะครับท่านโอยคอเข็ดเลยว่ากูไม่น่าไปทำแบบเมื่อกี้เลยนะครับท่านผู้ชมสงสัยผลกรรมที่ทำไว้ไก่โบ้เนี่ยสำหรับผมเนี่ยเนิ่นนานเหลือเกินแล้วเกิดอะไรขึ้นจ๊ะไปแงกแงกแบบนี้เมื่อกี้โอ้ยดังแก๊บเลยนะครับท่านผู้ชมดีกระดูกไม่หลุดครับท่านก็เป็นที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้หลังจากไอ้เสกสกลนี้จะเป็นอย่างไรนะก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านอืมเดาสุดมั่วหัวมุดปี๊บนะครับท่านผู้ชมโววะเนี่ยเออตู่อันไตจะได้เป็นที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมพร้อมกันนี้ได้มีการแต่งเพลงทำให้สลิมลอดช่องแห่ผวาไม่หยุดยั้งหลังจากโบอีสานไม่ลืมพระคุณท่านคนที่ชื่อทักษิณและเป็นอย่างไรจ๊ะชิบหายนะครับท่านผู้ชมให้เราก็ออกโรงแล้วนะเนี่ยพยายามเตือนอย่าให้มันหายนะอย่าให้มันหายสุดท้ายเป็นอย่างไรสุดท้ายชิปหาไม่เจอนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้มาแต่งเพลงที่หนึ่งในใจครับท่านที่หนึ่งเออใช่ที่หนึ่งในใจให้ประยุทธ์นี้ชาวเน็ตก็แห่กังวลนะครับท่านผู้ชมตู่อันไตอาจจะจบไม่สวยมากกว่านี้ก็อาจจะเป็นได้ครับท่านส่วนตอนนี้เสียงจากประชาชนทั้งหลายแหล่นั้นเนี่ยได้โผล่ตามหาโบอีสานครับท่านนักสาบานอาชีพวันนี้หายไปไหนแล้วไม่ปรากฏเงาหัวกระบาลนะเนี่ยจบแล้วสมัยหน้าโซเชียลแห่ตามหาแลมโบอีสานแล้วหลังจากนั้นนั่นเนี่ยผมได้ไปโอเค Google ได้ไม่ใช่ได้ไปเข้า Facebook นะครับท่านผู้ชมโอ้ยหันคอเร็วเมื่อกี้อืมเกือบมีปัญหากันเลยทีเดียวได้เข้าไป search เนี่ยแลมโบอีสานในทาง Facebook แล้วเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเจอกลุ่มคนรัก Facebook ด้วยเอ้ยไม่ใช่รักโบอีสานด้วยนะครับท่านเนี่ยตั้งกลุ่มมาเนี่ยเพื่อที่จะเชิดชูยกย่องโบอีสานอะไรประมาณนี้คนติดตามเยอะมากถามกี่หมื่นคนเจ็ดสิบเอ็ดคนนะครับท่านผู้ชมโอ้ยถ้าเป็นผมเนี่ยคงจะต้องไปเคาะฟาร์มเอปารีนาอีกแล้วนั่นเนี่ยเรียกพ่อทวีผู้แสนดีของเธอเอปารีนาปากปากปากขี้ไก่สามกิโลแปดขีดได้ไหมถามเอาไปทำอะไรเอาไปให้โบแล้วก็ประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมก็มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวท่ามกลางตอนนี้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เล็กน้อยถึงขนาดหนักกันเลยทีเดียวนะเนี่ยปมครมเศรษฐาหนึ่งอะไรประมาณนี้เนี่ยแบบนี้เนี่ยมีพวกอะไรวะรัฐมนตรีหน้าเดิมเข้ามาด้วยเนี่ยจะดีหรือจะเสียมากกว่ากันอะไรทำนองนี้เศรษฐาทวีสินก็บอกว่าเนี่ยโอ้ตอนนี้ต้องทำใจให้ร่มๆก่อนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนหัวเรือแล้วมาเป็นอะไรวะเพื่อไทยมาเป็นแกนนำนะครับท่านผู้ชมเร่งผลักดันนโยบายอย่างไม่หยุดยั้งท่ามกลางตอนนี้ชาวเน็ตก็แห่ถามไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวหลังจากที่มีนโยบายอะไรวะเนี่ยหรือไม่นะครับท่านผู้ชมเติมไว้หน่อยเป็นไม้กันหมาเฮ้ยว่าจะมีการยกเลิกการเกณฑ์ทหารหรือไม่อะไรทำนองนี้โดยผมเป็นหนึ่งในผู้โชคดีนะครับท่านผู้ชมตอนเกณฑ์ทหารนี้มาแล้วครับท่านแตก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  ไปไหนไปจับใบดำใบแดงแล้วก็ตอนจะจับนั่นเนี่ยเอ้ไม่ใช่ตอนสมัครตอนเช้าพัสดีหรือสัสดีแล้วไม่รู้ว่าบอกน้องหนูถามมีอะไรเหรอคะคุณพี่ครับคุณพี่เนี่ยสมัครเถอะถามทำไมเหรอเนี่ยคนสมัครน้อยคนสมัครน้อยเนี่ยใบแดงก็จะเยอะนะครับท่านผู้ชมไปแล้วก็มานั่งนึกในใจ ถ้ากูจะต้องเป็นทหารนี้โอ้ยยอมเสี่ยงโดนจับดีกว่านะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ได้โดนตำรวจจับแต่อย่างใดแต่จับใบดำใบแดงสุดท้ายตอนที่มาจับตอนบ่ายครับท่านประกาศออกมานี้บางคนที่สมัครล่ำให้ในโอ้แทบเป็นลมกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมใบดำหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดใบแล้วใบแดงกี่ใบจ้ายี่สิบเจ็ดใบนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ยังไม่พ้นความซวยครับท่านลุ้นแทบตายกันเลยทีเดียวไอตอนมาถึงผมนะเนี่ยแล้วมันมีสามเขตรวมกันนะครับท่านผู้ชมไอเราอยู่เขตที่สองแล้วเป็นอย่างไรจ้ามันเหลือใบแดงสามใบครับท่านข้างหน้ามาแล้วอมพระมาพูดนะครับท่านผู้ชมหรือว่าอมแม่ย่านาคแม่ย่านางอะไรของเขาสักอย่างหนึ่งถ้าผมจะบูชาหรือไม่ไม่ดีกว่าเว้ยเฮ้ยกูนั่งเฉยๆดีกว่านะเนี่ยสุดท้ายเข้าไปจับก็โดนนะครับท่านผู้ชมทบหนึ่งผัดหนึ่งแล้วน้องหนูเป็นอย่างไรบ้างจ้าโอ้โหโชคดีนะครับท่านผู้ชมได้ใบดำกระโดดโลดเต้นกันเลยทีเดียวส่งผลให้สัสดีหรือพัสดีแล้วว่าเนี่ยจำไม่ได้ต้องเฮ้ยน้องอย่าดีใจเกินเหตุนั่นนี่อะไรประมาณนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยนโยบายเกณฑ์ทหารนี้ไม่สมควรจะมีอีกเด็ดขาดกันเลยทีเดียวตามความคิดของผมถามทำไมเหรอจ๊ะโอ้ยมันคล้ายๆกับการเกณฑ์ทาสนะครับท่านตามที่ประชาชนแล้วอะไรวะร้องเรียนออกมาหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจตอนนี้ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์บ้านเมืองจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน